เอามาจริงอ่ะ โสดเป็นไงครับ
อะไรนะ กระแสละครนะครับสงครามนางงามจบไปแล้วนะครับกระแสก็ถือว่ามีคนให้การตอบรับดีมากนะครับก็เป็น Talk Talk of the Town นะฮะก็ นางงามทั้งสิบสองคนก็เล่นดีครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็โด่งดังไปแล้วนะครับดีใจด้วยนะฮะ
ค่ะส่วนคะเห็นว่าจะมีละครเรื่องใหม่บู
ครับผมละครเรื่องตะวันตัดบูรพานะครับซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่นะครับกับป้องณวัฒน์ครับผมเป็นละครฟอร์มยักษ์เลยนะฮะ
เห็นว่าเรื่องนี้ต้องถอดเสื้อใช่ไหมคะ
ละครบู๊ต้องถอดเสื้ออยู่แล้วครับหนึ่ง
มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็พยายามอยู่นะฮะก็พยายามให้มันดูดีอยู่นะครับ
ไปเรียนรู้เพิ่มเติมไหมคะ
ก็ต้องมีครับผมเพราะว่ามีการต่อสู้ใช้ปืนใช้อะไรพวกนี้ตลอดเวลานะครับก็ต้องมีนิดนึงฮะ
ร่วมงานกับพี่ป้องครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เป็นการถ่ายละครกับพี่ป้องครั้งแรกครับผม
เรากลัวว่าเนี่ยเราจะเป็นพระรองไหมคะเราเป็นพระเอกเด่นมาตลอด
ก็ดูกันแล้วกันนะครับผมว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครเด่นกว่าใครนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพี่น้องที่รักกันนะครับ
รู้สึกกดดันไหมคะจะไปเล่นกับพี่ป้องเขาก็แบบว่าฝีมือการแสดงเขาก็ดีเหมือนกัน
คือผมรู้สึกดีใจซะมากกว่านะครับที่พี่ป้องเนี่ยเขาได้มาสอนวิชาผมด้วยนะฮะผมก็ถือว่าได้เรียนกับคนที่เก่งๆอีกคนหนึ่งนะฮะ
เรื่องนี้เคยสร้างมาแล้วแล้วเรากลัวกระแสเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน
กระแสเปรียบเทียบมันก็คงมีแหละครับแต่ว่าผมก็ไม่คิดตรงนั้นนะครับผมอยากทำให้งานนี้มันดีที่สุดนะฮะแล้วก็ ตะวันตัดบูรพาเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันสองพันสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็มันก็คงมีอะไรที่มันต่างกันอยู่แล้วนะฮะ
เราได้
สมัยด้วย ได้ดูครับผมตอนนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ดังมากนะครับผมก็ได้ดูตอนสมัยผมเด็กๆนะ
สดไปที่ญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับผมไปเล่นสโนว์บอร์ดมานะครับก็ สามคืนนะครับสี่วันผมไปเล่นทุกวันเลยนะครับไม่ทำอย่างอื่นเลย
ทริปนี้ไปกับใครคะ
ไปกับกลุ่มที่เล่นสโนว์บอร์ดด้วยกันนะครับก็มี
กลัวจะเห็นสโนว์บอร์ดแล้วเราไปเล่นอีกไม่กลัว
ผมเอ่อไม่เคยประสบอุบัติเหตุขนาดนั้นนะครับคือสโนว์บอร์ดผมก็ ก็เล่นแบบระวังนะครับคือเราก็ต้องกลับมาทำงานนะฮะผมก็ไม่เล่นอะไรที่มันโลดโผนจนเกินไปครับ
เหมือนในภาพเหมือนมีสาวไปด้วย
ครับผมเนี่ยสาวคนนี้ยืนอยู่ข้างเนี่ย
ครับผมเป็นผู้จัดการเลย
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการครับผมนะฮะ
ไม่ได้เป็นสาวที่คุยกันอยู่
ไม่ใช่ครับคือมีแต่คือกลุ่มนี้ที่ไปเนี่ยคือแบบนัดรวมตัวคนที่ไม่รู้จักกันนะฮะมารวมกันเพราะว่าอยากจะเล่นสโนว์บอร์ดจริงๆครับผม คือถ้าเล่นไม่เป็นก็กลุ่มนี้อย่าไปดีกว่าเพราะว่าเราเราไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากเล่นนะครับผม
ไม่ได้ชวนน้องสาวคู่จิ้นไปเหรอคะน้องแพท
น้องแพทเขาเล่นไม่เป็นนะ นะฮะน้องแพทเขาเป็นผู้หญิงอ่อนหวานบาง
ไหมคะ
ก็ก็บอกเขามีมีการบอกเหมือนกันว่าสนใจไหมแต่ว่าต้องต้องมีการเตรียมตัวไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่มีประเด็นใช่ไหม
ซีเรียสไหมคะโดนจับตากับสาวๆอยู่ตลอดเวลา
อะไรนะครับ
ซีเรียสไหมคะโดนจับตาเรื่องสาวๆอยู่ตลอด
ถามว่าซีเรียสไหมก็ดีกว่าโดนจับตากับหนุ่มๆนะฮะ นะครับก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เราเป็นคน friendly หรือเปล่านะครับหรือว่าเราเล่นละครกับเขาแล้วทำให้คนเนี่ย อินกับละครอะไรเงี้ยก็อาจจะมีข่าวบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ
จะมีตัวจริงกบข่าวเลยไหมคะ
คงยังไม่มีเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างโฟกัสกับงานมากๆเลยนะฮะผมกลัวว่าถ้าผม จะมีแล้วผมจะทำให้เขารู้สึกแบบเอออาจจะไม่มีความสุขเพราะว่าผมทำงานเยอะเกินไปอะไรพวกนี้นะครับช่วงนี้ทำงานหนักมากนะครับ
มีแอบปิ๊งใครบ้างไหมคะตอนนี้
คือก็สาวๆเมืองไทยเดี๋ยวนี้ก็สวยขึ้นเยอะแยะนะครับ <laughs> คือก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะฮะ
เราเคยคิดไว้ไหมชักช่วงอายุเท่าไหร่ถึงเราจะเริ่มเริ่มมองเรื่องนี้จริงจัง
คืออยากแต่งงานเนี่ยผมอยากสามสิบขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ผมเพิ่งยี่สิบหกนะฮะก็ขอเวลา ทำงานก่อนแล้วกันนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้ตัวเองพร้อมก่อนนะครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับ